ข่าวจากอังกฤษแต่สะเทือนถึงไทย เมื่อสามขาใหญ่ไปพบกันที่ Anfield และนี่คือรูปที่ถูกถ่ายที่ Anfield ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ในภาพพบมี สาม ขาใหญ่คุณสารัตแห่ง GULF คุณพิษแห่ง JAS และ MONO คุณโสรัต ซี อี โอ AIS ทั้ง สาม คนเนี่ยได้ไปดูลิเวอร์พูลนัดปิดฤดูกาล รวมทั้งได้เข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่ของพรีเมียร์ลีก ถ้าใครได้ติดตามข่าวจะรู้ว่าแจ๊สเนี่ยทุ่มทุนกว่าหมื่นล้านบาทเพื่อซื้อลิขสิทธิ์พรีเมียร์ลีกกว่า หก ปีเต็ม แล้วแจ๊สก็ได้ส่งไม้ต่อให้ MONO ซึ่งเป็นบริษัทในเครือเนี่ยรับจบถ่ายทอดสดแบบจัดเต็ม ในขณะที่ทาง AIS รับบทช่องทางขายและเก็บตังค์ลูกค้าของ AIS กว่า สี่สิบหก ล้านเบอร์ พร้อมที่จะเข้ามาเป็นลูกค้าแบบเต็มๆ เท่านั้นยังไม่จบครับ ยังมี Plan B Media ที่รับยิงโฆษณา Out of Home และออนไลน์ รวมถึงอีเวนต์ทั่วประเทศ นี่ไม่ใช่แค่การดูบอลอีกต่อไปครับ แต่มันคืออาณาจักรคอนเทนต์ที่ถูกปูพรมและวางแผนมาเป็นอย่างดี MONO ไม่ต้องแบกลิขสิทธิ์ แจ๊สตั้งเป้าเก็บรายได้ AIS ขายอย่างเดียว ครบจบทุกหมาก ลิขสิทธิ์ คนถ่ายทอด ทีมขาย และคนดู ถ้าโปรเจกต์นี้ work JAS AIS และเจ้าของใหญ่อย่าง GULF ก็จะกลายมาเป็น King of Content ในระดับประเทศ อย่ามองแค่รูปหมู่ครับ เพราะนี่คือรูปหมากธุรกิจที่ใครเข้าใจก่อน อาจจะได้เงินก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ